วันนี้เราจะมา ขุดดูหัวมันสามเดือนครับเนี่ยสามเดือนพอดีครบวันที่ยี่สิบ หน่อยๆเนี่ยเพิ่งปลูกวันที่ยี่สิบเมษา ทำไมต้นมันสูงมากเลย มันพัน ระยองแปดหนึ่งปะเนี่ยผม ไม่รู้เหมือนกันได้จากเพื่อนมา เห็นดินมันแตก ก็เลยอยากขุดดูว่ามันจะหัวใหญ่ไหม เรามา ลองขุดพร้อมกันนะครับ ดูรากรากเขาเต็มเลยเนี่ย ว่ามันสามเดือนจะหัวใหญ่เท่าไหร่ละประมาณไหนละ อุ้ย หัวยังไม่ใหญ่ครับแต่หัวมันยาว โอ้ หัวเขายาวมากเลยครับ อืม อืม ยาวไปถึงไหนฮะ หัวเขายาวมากครับไม่รู้ว่าจะยาวถึงไหน แต่ว่าจะดกไหมไม่รู้ อืม อุ้ยหัวใหญ่มากเลย หัวเขาเริ่มเลื้อยไปแล้วครับเนี่ย ดูดิ หัวเขายาวมาก ข้างล่างจะมีไหม ข้างล่างก็มีอีกครับนะ อุ้ยดกเหมือนกัน ไม่ขุดดีกว่าขุดแค่นี้ ขุดดูแค่ข้างบนเนาะ นะ ดูดิ หัวเขาดกมากเลยครับ ดูสิครับ มันสามเดือนนะเนี่ย แล้วยาวด้วยอ่ะ ดูดิ มันสามเดือนครับ ระยองแปดเก้า เดี๋ยวเรามาขุดดูอีกโซนหนึ่งครับ ว่าแถวนี้มันจะมีหัวไหม เอาต้นเล็กๆแล้วกันเนี่ย ต้นเล็กๆแบบว่าดินแตกระแหงเนี่ย ดูหน่อยว่าเขาจะ มีหัวหรือเปล่า มีหัวเหมือนกันครับ แต่ทางนี้ไม่ใหญ่มาก แต่หัวเขา แต่ยาวมากครับ ดูดิ อันนี้ใส่ปุ๋ยไปสองรอบแล้วครับ รอบแรกก็ใช้สูตร เอ่อ สิบห้าผสม สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า ผสมกับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อยากรู้ว่า หัวมันจะดกไหมข้างบน ฝั่งนี้หัวยังไม่ใหญ่มากนะ ดินแอบขุดยาก เหมือนเขากำลังจะ ลงหัวเลยแต่หัวไม่ใหญ่มาก หัวดกอยู่ครับ แต่ไม่ใหญ่มาก หัวก็ ดกอยู่ นี่นะครับมันระยอง แปดหนึ่งหรือเปล่า ก้านสีม่วงๆเนี่ย ถือว่าสมบูรณ์พอสมควรครับ ความสมบูรณ์ ต้นมันสม่ำเสมอกันดีอยู่ครับ เนี่ย ก้านแดงๆ ระยองแปดหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย